ค่ะพบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะ เสนาอยุธยาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่ต้าเองนะคะ แห่งร้านโหน่งดีเซลจะมา present มิตซู G-Wagon คันนี้นะคะ สั่งวางเครื่องใหม่เป็น D-Max Common Rail นะคะ 3,000 Auto 4 Win นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับความเนียนของการตั้งเครื่องยนต์กันก่อนนะคะ ความเนียนของการตั้งเครื่องยนต์ดูระบบสายไฟนะคะ การเก็บ หม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้าชุดอินเตอร์แบบนี้นะคะให้ดูก่อนเลย ลูกค้าไม่ย้ายแบตนะคะ ไม่ย้ายแบตแบตขอวางไว้ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดดูทางด้านในกัน เดี๋ยวต้าให้ดูบริเวณทางด้านนอกก่อนฝาครอบวาล์วอะไรจัดสีให้เรียบร้อยนะคะ ให้เป็นสีแบบโทนเดียวกันทั้งหมดนะคะ ไม่ฉูดฉาดมากนะคะ คนขับ ค่อนข้างที่จะโตแล้วนะคะ ก็เลยเลือกสีที่ให้มันกลมกลืนกับสีรถยนต์นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูบริเวณทางด้านนอกทางรอบๆนี้ก่อนนะคะว่านี่คือมิตซู G-Wagon นะคะ เครื่องเดิมเป็นเครื่อง เกียร์ธรรมดานะคะ 4 win แต่วางเครื่องใหม่เป็นเครื่อง D-Max 3000 Auto 4 Win นะคะ พร้อมจัดเซตระบบใหม่ทั้งหมดนะคะ ใช้งานได้ดีทุกอย่างนะคะ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ 4 หรือเกียร์ธรรมดา เดินทางเรียบเดินทางชันก็สามารถใช้เกียร์ได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวเราให้ดูความเนียนก่อน ว่ามันสวยจริงนะคะ ใครอยากได้ความสวยความแรงแบบนี้นะคะ ติดต่อร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาได้เลยนะคะ โทร 098 นะคะ 2631057 สาวกมิตซู G-Wagon นะคะ อย่าพลาดเดี๋ยวเราตัดดูทางด้านในกันนิดนึงนะคะ ตัดดูทางด้านในนิดนึงนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็คือทางด้านในของรถมิตซู G-Wagon นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์หรือว่าดูการทำงานของเกียร์ออโต้ four wheel ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเกียร์เราแปลงให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ และนี่ก็คือ ปุ่มกดของ four ทำงานได้ทุกจุดเราแปลงมาให้เลือกเป็นคอนโซลทางด้านนี้มานะคะ เพื่อความสะดวกสบายของการใช้เกียร์นะคะอันนี้เราดูหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ เป็นไม้ฟาดตัวนี้นะคะ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเทอร์โบแปรผัน นะคะอันนี้นะคะ เราให้ดูด้านปัดเรือนไมล์ไม่มีไฟเด้งไฟโชว์ใดๆนะคะ ปุ่มใช้งานได้ทุกปุ่มนะคะนี่ ตัว P ตัว R ตัว N ตัว D เดินหน้านะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะเนี่ยทางนี้ด้านนี้นะคะ ใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะคะ เราจะมาดูทางด้านหน้ากันนะคะ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เน้นเดิมมากที่สุดนะคะ ลูกค้าเน้นเดิมมากที่สุดนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันนะคะ ใครอยากได้ความสวยความแรงความเนียนแบบนี้นะคะใช้งานได้ดีนะคะ ติดต่อร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงกันก่อนนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งจบคลิปนะคะ ฟังเสียงกันนิดนึงนะคะ ไม่เน้นฟันมากนะคะไม่เป็นอุปสรรคกับการใช้รถในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะเหยียบแช่กันไปได้ยาวๆเลยแรงดีไม่มีทรยศแน่นอนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ